ครับผม
ครับก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานกับอ่าจูจูตสึไคเซ็นเพราะว่าส่วนตัวไตเติ้ลเองก็ชอบอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วมาก
อืม
ๆ แล้วก็พอได้มาร่วมงานนี้ก็รู้สึกอินมาก ๆ ครับผม
อืมครับผมก็ดีใจมากๆครับคือเอาจริงผมก็ก็เคยมีประสบการณ์ลงวิ่งที่เป็นหลายๆกิโลแบบนี้มาแล้วแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้วิ่งแล้วก็มีอีเวนต์กิจกรรมเกี่ยวกับแอนิเมะด้วยก็มีโอกาสได้ดูแอนิเมะไปแล้วครับชอบชอบเหมือนกัน
ทำไมเราถึงชอบเรื่องนี้อนิเมะเรื่องนี้
ผมผมมาชอบแอนิเมะที่มีความฉากฉากต่อสู้มันมีความไหลลื่นมันไม่ใช่แค่แบบต่อยไปต่อยกลับนะครับเรื่องนี้มีตีลังกาม้วนหลายๆตลบอะไรเงี้ยครับได้ดูไปก็ติดติดใจมากๆ
อืม ครับ
อืม
ไตเติ้ลชอบเพราะว่ามันเป็นซีรีส์แฟนตาซีที่ค่อนข้าง dark เป็นอนิเมะที่เอ่อต่อสู้กันแบบ
อืม
dark ๆแล้วแบบเนื้อเรื่องค่อนข้าง dark ผมเชื่อว่าซีซั่นสองซีซั่นสามถ้าตามมังงะแล้วเนี่ยน่าจะไปไปไกลกว่าซีซั่นแรกเยอะเลยแล้วคิดว่าน่าติดตามครับผม
มัน
แล้วในส่วนของ part วิ่งล่ะ
ครับ
เรามีความคิดตรงนี้ยังไงบ้าง
อืม
<laughs>
เปิดมาก็หกสิบสองยี่สิบเอ็ดเลยฮะ เอาอะไรไปเลือกก่อน เมื่อกี้นั่งคุยกับผู้บริหาร มีน้อยกว่าหกไหมครับ
สามมาสามสาม
สามเหรอ
สามพอเป็นไปได้อยู่
สามสามกิโล
ก็ได้อะสามสามได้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 
อ่าพอเป็นไปได้แล้วหกอ่ะ
หกเหรอขอเดินก่อนแล้วกัน ขอวิ่งวิ่งเดินเดินอืม
เดินสักสาม
ก็คือสามคูณสามไป
วิ่งวิ่งเดิน เออครับ ประมาณนั้นครับผม
เออ
ฮะ
จริงๆอ่ะเรารักสุขภาพมากแค่ไหนถ้าพูดถึงการวิ่ง
อ๋อคือเราก็ฟิตเนสแล้วก็เอ่อเดินลู่วิ่งอ่ะเป็นประจำอยู่แล้วแต่ถ้าวิ่งวิ่งเป็นระยะกิโลแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่ก็สามารถวิ่งได้ครับสามกิโลหกกิโลก็เหนื่อยแหละครับแต่ก็ยังไหวอยู่
อ่าก็คือยืนเฉยๆหายใจดีกว่า
อืม แต่ผมเชื่อว่าวิ่งเนี้ยไม่น่าเบื่อเท่าไหร่ เพราะว่ามีกิจกรรมข้างๆทางเขาบอกว่าน่าจะแบบได้รับของรางวัลกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าติดตามเหมือนกันน่าไปวิ่งครับผม
อ่าใช่ใช่
หรือถ้าวิ่งแบบว่าแต่งคอสเพลย์มาเลยก็ดี
ก็ดีครับ
น่าลอง
แต่ว่า
น่าลอง
เป็นห่วงอากาศตัวเองแล้วก็เป็นห่วงตัวเองด้วยเหมือนกัน
เพื่อนก็ยังยืนยันว่าสามกิโลน่าจะโอเคสุด
โอเคสามโอเคโอเคเลยครับสามกิโลโอเคเลยครับ
เอออาเชิญชวนให้คนมาร่วมกัน
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาจูจูตสึไคเซ็น Run in Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะไม่เหมือนของกิจกรรมอื่นๆเอ่อน่าจะมีหลาย
อืม
ๆ กิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วม ถ้าใครเป็นแฟนการ์ตูนอยู่แล้ว หรือว่าไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนเนี่ยก็สามารถมาร่วมได้ ผมว่าน่าจะอินมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมไปดูซีรีส์ดูอนิเมะกันนะครับผม
ใช่ครับก็วันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับผมเขามีหลายแพ็กเกจให้เลือกมากๆเลยก็ทุกๆแพ็กเกจเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ของที่ได้รับเนี่ยเอ่อเรียกว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ห้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้าพฤศจิกายนนี้เจอกันได้ที่ลานกิจกรรมเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินที่นี่ครับ
ใช่ครับผม
อ่าอยากให้พูดถึงซีรีส์ใกล้แล้วใกล้
ใกล้แล้ว
หลังจากหลังจากที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนซ้อนเข้าไปซ้อนเข้ามามาก
<laughs> เพิ่มปมใหม่มาอีกแล้ว
เออแฟนกงแฟนเก่ากลับมาชอบกันอีกเก็บพวงกุญแจยังไงบ้าง
ครับ ล่าสุดครับไป
อืม
React อี พี สิบเอ็ด มา เชื่อว่า
จะตอบจะตอบคำถามทุกคนได้
ตอบคำถามทุกคนได้แต่ว่าก็เตรียมใจดูไว้ก่อนแล้วกันครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าขนาดมันจะใกล้จบแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีเงื่อนออกมาอีกว่าตกลงว่าเป็นของใครอะไรยังไง
อืม
ก็ปมส่วนใหญ่อะผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปมทั้งหมดในเรื่องครับ จะไปเคลียร์ใน อี พี สิบเอ็ด ครับผม แล้วก็ส่วนอี
อืม
พี สิบสอง เนี่ยก็มีอีเวนต์สุดพิเศษใน final ด้วยกันมาดู final ด้วยกัน น่าจะเป็น อี พี ที่ค่อนข้าง service แฟนนิดนึงครับผม
แต่ อี พี ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างดราม่าค่อนข้างเยอะเลย
ค่อนข้างขมนิดนึงครับ
ครับ
<laughs> ก็
ไม่อยาก spoil เลยว่า อี พี สิบเอ็ด จะเป็นยังไง ครับผม
ฮะก็
แสดงว่าถ้าดูวันเสาร์นี้ก็คือรู้หมดเลยว่า
รู้รู้แน่นอนฮะ
แล้วที่ผ่านมามันเครียดมาเพราะค่อนข้างที่มันแบบว่าซับซ้อนมาตั้งแต่เจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่า <coughs> มันซับซ้อนก็จริงครับ แต่ สิบเอ็ด เนี่ย มันจะคลายปม
พี่ว่าพี่ว่าเติ้ลอยากเล่าเล่ามันนิดนึง
<laughs> พูดยังไงให้ไม่
มันจะ
spoil
มันจะหายเหนื่อยใจ
อืม
อ่า
แต่ว่ามันก็จะเป็นปมที่แบบ มันก็ต้องคลี่คลาย อยากให้ทุกคนแบบ เปิดใจก่อนดูแล้วกันครับ
ถามจริงๆอยากเล่ามั้ย
อยากเล่า
อยากเล่า
เล่าไม่ได้ทีมงานอยู่เยอะเลยนะครับ
ใช่
เออเออ
คือสิบเอ็ด เนี่ยเราทำมาเพื่อที่จะทำทำให้ทุกคนเนี่ยอยากมาดู
<coughs> ครับ
อี พี สิบสอง พร้อมกับพวกเรา
ใช่ครับ
มาก ๆ เลยครับยิ่งพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสไปถ่าย
ครับผม
react กันมาละ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าอยากดู สิบสอง ต่อแล้วแล้วในวันที่
ใช่ใช่
สิบสองอ่าในตอนที่ สิบสองเนี่ยครับเราก็จะมีอีเวนท์ที่ดูด้วยกันในโรงภาพยนตร์ด้วย
อืม
ก็มีโชว์ต่างๆ แล้วก็มีเป็นอ่าเป็นจะพูดยังไงให้ไม่ spoil
เซอร์ไพรส์แล้วกันครับ
เซอร์ไพรส์อ่ะเป็นเป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างที่ก็คิดว่าน่าจะ
อืม
น่าจะทำให้แฟนคลับทุกๆคนเนี่ยได้สุขใจปิดจบกับซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์
อ่ะไม่งั้นย้อนกลับไปที่บอกไปถ่าย
ครับ
react อี พี สิบเอ็ดมาแล้ว
ฮะ ครับ
ดูแล้วเป็นยังไงบ้างอย่างวะยังไง
ไม่อยาก spoil ความรู้สึกเดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนดูจะคาดหวังว่ามันจะรู้สึกเป็น
อ่ะไม่งั้นอ่ะ
อ่า
ยังไง
ไตเติ้ลรู้สึกไงพอดูจบแล้วมันรู้สึกยังไง ได้ได้คลายปมไหมหรือว่ารู้สึกแบบว่า
รู้สึกไง
คลายปมครับ แล้วพร้อมที่จะไปดู อี พี สิบสอง ต่อแน่นอน อันนี้เชื่อเลยครับ
เออ
จริงจริงครับ
เพราะว่าปมมันเกิดจากเราหรือว่า
ใช่
ตัวต้นเรื่องเป็นตัวต้นเรื่องครับ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องราวของตัวแสงใต้ครับ ก็แสงใต้มัน
เออ
ไม่ได้มีแค่เรื่องความสุขใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบบมนุษย์คนหนึ่งก็ไม่ได้จะ good day ตลอด แล้วก็ต้องมี bad day ด้วย แต่ bad day ของแสงใต้เนี่ยมันเป็น trauma ในอดีต ก็คือมันจะไปเอ่อคลายปมใน อี พี สิบเอ็ด แล้วนี่แหละครับ
เพราะหลายคนตั้งคำถามว่าทำไมแสงใต้ถึงไม่เลือกคนที่เราเคยชอบเขามาก่อน
อืม
ต้องหลุดแน่กูว่า อ่ะยังไงแสงใต้อ่ะ
ขออีกรอบครับ
เออเพราะว่าหลายคนบอกว่าทำไมเราถึงไม่ไปเลือกคนที่เราชอบที่เรารู้สึกว่าคนเนี้ย
<laughs> ทำไมทำไม เอ่อทำไมถึงไม่เลือกพี่พัท
เออ
จริงๆต้องจริงๆต้องบอกก่อนว่า ในตัวแสงใต้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง เงียบเก็บตัวตัวเองใช่ไหมครับ แล้วที่แสงใต้ไม่ยอมเลือกพี่พัฒน์ไม่ยอมตอบพี่พัฒน์ไปตอนนั้นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า อยากอยากให้อยากให้พี่พัฒน์รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแสงใต้ก็เลือกพี่พัฒน์อยู่แล้ว
คุยไปก็ไม่ได้อะไร
ไม่เห็นจำเป็นต้องมาถามอะไรแบบนี้เลยถูกไหมครับแบบคนมันรักกันจริงเป็น soulmate กันจริงทำไมถามแบบนี้ทำไม มันรู้สึก เสียความรู้สึกเหมือนกัน แล้วยิ่งพี่พัฒน์เมาอีกด้วยมันก็รู้สึกว่า
เอา
กลับไปก่อนดีกว่า
อ่า
อืมไม่อยากแบบคุยอะไรตอนนี้มันเหมือนไม่เชื่อใจกันเลยครับ
อ่าหรือว่าตลอด สิบ อี พี ที่ผ่านมาพี่พัดเขาทำคะแนนตลอดทั้งสะดุดล้มทั้งนู่นนี่นั่น
ใช่ เมาครั้งเดียวจบเลยครับ
ผ้าหลุดอะไรอย่างเงี้ยเขา
อืม
อ๋อ
ก็ทำคะแนนมา
ใช่แต่เพราะคุณเมาเลยจบเลย
เออ เออ
เอาผมก็อยากรู้ไงว่าทำไมคุณไม่เลือกผม แค่พูดว่าเลือกผมเอง
เออ
เนาะ
มันมันแค่ ฟังใจกันก็
เถียง
โอเค
รู้แล้ว
แต่โทษค่ะถ้าไม่เถียงกันค่ะ
ครับ ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือฉาก
ครับ
เอ็น ซี ของคู่เราเหมือนจะเผลอแต่ก็ดูเต็มเต็มใจและจงใจ
อ๋อ เผลอเผลอยังไง
เหมือนจะเผลอแบบว่าไม่ไม่แต่ว่าเออก็ดูเนี่ย
อ๋อ ก็มีบ้างครับ คืออย่างเรื่อง เอ็น ซี ในลาปุยทุกคนก็จะเห็นว่าเราเราอาจจะด้วยตัวโครงเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เน้นที่
ครับ
เอ็น ซี ขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่ตัวละครเขามีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูง มนุษย์เขาก็มีความที่อยากจะอยู่ใกล้อยากสัมผัสอยากใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ ใช่ครับ
เอ็น ซี ที่เราถ่ายทำกันออกมาทางผู้กำกับก็คือตั้งใจให้เป็น art หนึ่ง art
ครับ
ทุกคนจะสังเกตว่าดนตรีที่ประกอบฉากในตอนนั้นเราก็ใช้อ่าค่อนข้างที่จะแอบเป็น erotic song พอสมควรครับผมยังไงก็ฝาก
ครับผม เสริมอารมณ์ณตอนนั้น
อ่าเสิร์ฟเพื่อเสริมอารมณ์ณตอนนั้นด้วยครับผมก็
ครับ
เออ
อยากให้ติดตามดูครับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างเออ
ใช่ครับ
react เองเองเราชอบตรงฉากไหนสิบ
ตอนผมดูเหรอครับ
อี พี ที่ผ่านมา
<laughs>
ชอบฉากไหนที่สุดใช่ไหมครับในสิบ อี พีที่ผ่านืมา
อ ม
พี่พี่ตอบก่อน
บนดอย
บนดอยใช่ไหม
ชอบบนดอย
ส่วนไตเติ้ลก็เป็นซีนคาเฟ่แล้วกันร้านกาแฟอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างผมคิดว่าถ้าใครได้ดูลาปุยเนี่ยน่าจะจำซีนคาเฟ่ซีนร้านคาเฟ่ได้ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นการเจอกันระหว่างพัดกับแสงใต้ครั้งแรกครับผม
อืมส่วนของผมที่อันนี้คือเราพูดทุกฉากเนาะในในตั้งแต่ในสิบ
อ่า
อี พี ก็ชอบบนดอยเพราะว่าเอาจริงซีนนั้นเป็นซีนที่พวกเราสู้กันเต็มที่มากๆ
ครับ
แล้วก็ผมมันยังนึกยังนึกภาพไม่ออกว่าตอนที่เราถ่ายไปตอนนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นสี่ทุ่มอะครับมันมันคือเวลาคิวสุดท้าย
ใช่
cut สุดท้ายอะไรเงี้ยผมยังมองไม่ออกว่าเออเขาภาพจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าตอนนั้นที่เราเห็นมันก็มืดทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เหลือกันแค่พวกเราสองคนบนถนนอะไรเงี้ยครับแต่พอภาพออกมาแล้วว่ามันสวยมากๆ
อืม
แล้วก็มันเหมือนทำให้เราได้เข้าใจว่าพัดกับแสงใต้เนี่ยความรักระหว่าง soulmate ของเขาโรคหูดับที่เป็นที่เป็นมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็เลยก็เลยรู้สึกว่าประทับใจซีนนั้นมากๆดูย้อนหลังบ่อยมากๆซีนนั้น
ใช่ ครับ
ให้ฝาก อี พี สิบเอ็ดที่จะได้ดูวันเสาร์นี้แล้วก็ฝากรอบ
ครับเสาร์นี้
final วันที่สิบสอง
อืมสิบเอ็ดสิบเอ็ดฝากไหม
อ่ะ spoil นิดนึงไตเติ้ล
<laughs> ไปสไป react กันมา
ครับก็สิบเอ็ดฝากได้ว่า
ฝาก
ฝากได้
ฝากได้คือคือกลัว
ตัวหลุดอ่ะ
ไม่ใช่กลัวหลุดกลัวมันจะหยุ่มมากกว่าสิบแต่ว่า
ไม่บอกเราไม่บอกเราไม่บอก
ก็คือยอมยอมโดนไอ้นี่ไปแล้วยอมคอมเมนต์โดนอยู่แล้ว
แต่ว่า
ยอมโดนทุบหลังถ้าถ้า
ถ้ามันหยุม
เอาจริงผมผมรู้สึกดีใจนะครับที่คนอินกันขนาดนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็เป็นนักแสดงเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าพอเราเล่นแล้วคนมาด่าเราอย่างเงี้ย
อืม อืมเล่นถึง
เราเราไม่ได้โกรธเราดีใจฮะ <laughs> เพราะรู้สึกเราเล่นถึง
มันมีมันมีคำไหนบ้างที่เขาด่ามาเออที่หมายถึงคอมเมนต์แสงใต้อะว่า
คือ ตั้งแต่สิบออกไปเนี่ยเขา
เธอไม่ควร
หลายใจเหรอหรือว่าไง
เธอไม่ควรโกหกตั้งแต่แรกค่ะหรือว่าจะต่างๆนานาอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าเออเนาะมันมันก็ดีเหมือนที่เราเล่น
อ๋อ
อืม
แล้วทำให้คนรู้สึกอินขนาดนี้ก็ถือว่าเป็น achievement ใหม่ในฐานะนักแสดงแล้วกันครับ
เออคนอะไรโดนด่าก็ยิ้มเนอะ
ใช่
ยิ้มรับคำด่า
ใช่เหมือนตั้งแต่ตอนที่ทะเลาะออกไปทุกคนแบ่งทีมกันเลยครับทีมพัดทีมแสงใต้ทีมลมฝนทีม
ใช่ใช่ แต่ส่วนใหญ่จะไปทางพัด
อ่าใช่ <laughs> เพราะว่าแสงใต้โกหกก่อน
เพราะว่าแสงใต้โกหกก่อนครับ
เออ
ใช่ครับแล้วก็มีทีมแสงเทียนด้วยเพราะแสงเทียนไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
<laughs> อยู่ดีก็โดน
แต่มาโดนลูกหลง
ใช่
ครับ
เอาฝาก อี พี สิบเอ็ดก่อนว่ามันจะแค่ไหนให้ทำใจเตรียมพร้อมแค่ไหน
ครับ ก็
อืม
ไม่ต้องทำใจอะไรมากครับอยากให้ใจโล่งๆแต่ว่าเปิดรับความรู้สึกต่างๆที่จะเจอแล้วกันครับเพราะใน อี พี สิบเอ็ดเนี่ยเชื่อว่าเป็น อี พี ที่อบอุ่น อ่าแล้วก็จะเคลียร์ปมต่างๆ
คลายปม
ทุกอย่างเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แล้วอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปคลายใน อี พี สิบสอง ครับ
อืมอ่ะแล้วส่วน อี พี สิบสอง final
ใช่ครับ เราก็จะมาตามเก็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ซึ่งเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ใหญ่มากๆ ใน ใน ในตอนที่ สิบสอง นะครับเราก็มีการเปิดให้ทุกคนได้มาร่วมดูภาพยนตร์ด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ที่เมเจอร์รัชโยธินที่นี่เหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
วันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับ ตอนนี้สามารถจองตั๋วได้แล้วผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท attraction dot com นะครับ
แต่เหลือไม่เยอะแล้ว
บัตรยังเหลือแต่ว่าเหลือไม่มากแล้วจริงๆนะครับ
เหลือนิดเดียวเท่านั้นครับผม
ใช่ ในงานก็แน่นอนครับ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีโชว์พิเศษต่างๆ อ่า มีสิ่งใหม่ๆต่างๆที่พวกเราอยากจะ
อืม
present แล้วก็พวกเราไม่เคยทำกันมาก่อนด้วยในชีวิตนี้
ใช่ครับ
ในชีวิตการแสดงของพวกเราก็อยากจะให้มา
ใช่ครับก็
รับชมพร้อมกันครับตื่นเต้นมาก
เรียกได้ว่า ไม่ได้มีแค่ดู อี พี สิบสอง ด้วยกัน
อ่าใช่
มีโชว์ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์หนึ่ง
อืม
รอทุกคนอยู่ที่งานครับผม
พูดถึงวันเกิดที่ผ่านมา
ครับก็
ครับ
สำหรับงานวันเกิดไตเติ้ลก็ตื่นเต้นจริงๆ ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนั้น รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ เหมือนได้เห็นคนกลุ่มนี้ support เราไปในอนาคตอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานวันเกิดของผมครับ มันเป็น งานวันเกิดที่สร้างความทรงจำหลายๆอย่างให้ไตเติ้ลมากๆเลยครับผม
ปีนี้ถือเป็นปีที่แบบว่าพิเศษสุดๆสำหรับเราเลยไหม
อะไรนะครับ
เป็นพี่
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษสุดๆสำหรับเราเลยไหม
สุดๆเลย ชอบมากๆ รู้สึกว่าอยากมีแบบนี้อีกเรื่อยๆ เลยชอบ ที่จะโชว์แสดงอะไรอย่างงี้ให้คนอื่นเหมือนกันครับผม
อืมพอเราเห็นแฟนคลับมาเยอะมันความประทับใจมันเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจมากๆ
น้ำตาคลอมา
ร้องไห้เลยวันนั้น
มันเคยมีภาพนี้ในหัวเราไหมหรือว่า
ไม่เคยมีครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าอย่างปีที่แล้วกับปีนี้คืองานวันเกิดต่างกันสิ้นเชิงนะครับ แบบปีแล้วไตเติ้ลแบบ exclusive กับแฟนคลับนิดนึง เพราะว่าจัดงานแกลเลอรี่คาเฟ่เล็กมี ห้า คนมา หก เจ็ด แปด คนอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าปีนี้ล่อไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ คนเลย ก็
อืม
เรียกได้ว่า เราทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เราก็ได้แต่ว่าอยากจะโชว์สิ่งที่มันดีที่สุดที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้นออกไป แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะโชว์ในงาน Title I Adore You ครับผม
คือเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นฝันตอนนี้คือมันเป็นฝันที่เป็นจริงแล้ว
ใช่ครับผม
อืมแล้วแฟนคลับเขาว่ายังไงบ้างเขามาอวยพรเรายังไง
อวยพรเยอะมากๆ ดี เอ็ม แตกให้ของขวัญมาเยอะมากๆ เขียน Post-it ต่างๆ แต่ว่า ไตเติ้ลเก็บทุกอย่างเลย Post-it หรือของขวัญต่างๆที่แฟนคลับให้มา ผมเก็บทุกชิ้นเลยครับผม ไม่ทิ้งเลยสักชิ้น ก็เรียกว่าเรียกได้ว่าทุกครั้งที่ผมจะท้อใจต่อไปนี้ในอนาคต หรือว่ารู้สึกเหนื่อยเมื่อไหร่ ผมคิดว่าผมกลับได้มาอ่าน Post-it เนี้ยน่าจะแบบมีกำลังใจมากขึ้นในการทำงานในอนาคตครับ อืม
อย่างพี่พีค่ะตัวไม่ได้อยู่แต่ว่าส่งคลิปมา Happy Birthday น้องเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ตั้งใจอัดพอสมควรครับผม แล้วก็ แล้วก็เราก็เหมือนวันเกิดเนาะ เราก็อยาก เราก็อยากที่จะแสดงความยินดีกับเขาด้วย คือวันนั้นนะผมก็ติดงานพอดีครับ ก็อย่างน้อยได้มีคลิปวิดีโอไปเปิดในงาน ก็หวังว่าจะชอบ
ครับ
ก็บอกน้องเขาไปว่า เดี๋ยวกลับไปถ่ายรูปรับปริญญากัน ครับผม
อืมใช่
แล้วของขวัญล่ะคะ มีมีเออแล้วเตรียมอะไรย้อนหลัง
ของขวัญของขวัญใช่ไหมของของ
ตกลงเราให้อะไรครับหมวกหรือ
ใช่ที่พูดบนเวทีปะ
หมวกหรือหนังสือหรือว่ายังไง
ใช่ให้หมวก
สองอย่างเหรอ
หนังสือน่ะคอปเตอร์เป็นคนให้
อ๋อ
ครับแต่ว่าหมวกหมวกผมก็คือตอนก่อนหน้านี้ไปเที่ยวที่เกาหลีมา
อืม
แล้วก็ไปเดินช็อปหมวกแบรนด์หนึ่งก็แล้วก็เออเห็นว่าน้องอ่ะชอบใส่หมวกอยู่แล้วเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าเดี๋ยวในอนาคตเราจะมีแบบซ้อมซ้อมโชว์กันอะไรเงี้ยครับก็เอออย่างน้อยซื้อหมวกเอาไว้ผมจะได้ไม่บังตาตอนตอนซ้อมหรือว่า
ใช่ แล้วเขาตั้งใจเลือกมาก
เป็นคนที่คิดไปถึงสรรพคุณเลยนะ
ของที่ได้ใช้
<laughs>
อยากให้ได้ใช้อยากให้ได้ใช้ครับก็เลยไปเดินเดินเดินหลายเมืองอยู่เหมือนกันครับผมแล้วก็อย่างน้อยได้โอเคได้หมวกที่เราอยากให้มาก็ก็
อืม
อ่ะให้เสิร์ฟกับพี่ก่อนทำไมเราตั้งใจเลือกขนาดนี้เพราะว่าอะไรทำไม
ดีใจ
เดินหลายเมืองเลย
ต้อง research ทุกๆเมืองหรือว่ายังไง
<laughs> คือเอาจริงๆคิดคิดว่าอยากตอนแรกเนี่ยอยากอ่าน้องก็ฝากซื้อของของมาเหมือนกันแต่พอดีว่าอ่าของ
ของชิ้นหนึ่งมาแต่ว่ามันไม่มีครับ
ของไม่มีก็เลยก็ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเอาชิ้นนั้นแหละเป็นของขวัญให้เขาเอ่อ
อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ต้องให้น้องโอนเงินมา
ใช่ใช่รองเท้าเป็นรองเท้าครับผมแล้วก็
แพงนะ
ไม่เป็นไร
อ๋อโอ
ไม่แป๊บนึงต้นก็พยายามย้ำว่าอยากได้อย่างนั้นเหมือนเดิมรองเท้า
้ อยากได้
<laughs> แต่ไซส์มันหมดทุกช็อปเลยอันนั้นผมเดินไป
ใช่
พอดีเลยนะ
สี่ผมเดินสี่ช็อปรองเท้าที่ที่น้องอยากได้แล้วก็เราก็เลยไปดูอ่าเป็นอ
ใช่ครับ
c เซสซอรี่การแต่งตัวอย่างอื่นเพราะว่าน้องเขาชอบแต่งตัวอยู่แล้วเราก็ชอบใส่หมวกนั่นแหละครับสุดท้ายก็เลยออกมาเป็นหมวกก็อยากอยากหาของที่ใช้ได้นานๆใช้ได้ทุกวันหรือว่าอย่างน้อยโอเคเห็นของชิ้นเนี้ยแล้วนึกถึงเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ แต่สวยชอบมากๆชอบมาก
มันมันเดินหลายร้านเลยมะหลายช็อปมะกระหมวกเนี่ย
ครับ หมวกหมวกคือเหมือนรู้แหล่งอยู่แล้วก็แต่ว่าเดินหลายเมือง <laughs> กว่าจะไปถึงเมืองนั้น
อ๋ออ๋อเดินผ่านไป
นั่งรถไฟค่อนข้าง นั่งนั่งรถไฟใต้ดินค่อนข้างหลายสาย
พี่ก็นึกว่า research ก็คือเออ
<laughs> เออ
ใช่ใช่ครับ
ไอ้อยากเต้นรู้ไหมว่าทำไมเขาพยายามขนาดนั้นว่าเขาหารองเท้าไม่เจอ
อุ้ยไม่น่ารู้หรอกไม่น่ารู้หรอก
ไม่รู้แต่ว่าพี่พี่เจมส์กลับเกาหลีมาบอกอย่างเดียวไตเติ้ล
แม่เดินเหนื่อยมากนะ
โกรธนะ
เออ
<laughs> ให้เดินให้เดินลากเมืองขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เห็นในความพยายามของพี่พีขอบขอบคุณมากๆกับของขวัญชิ้นนี้แล้วผมคิดว่าอย่างที่พี่บอกผมเห็นชิ้นนี้น่าจะคิดถึงพี่พีคนแรกเลยครับผม
ครับ
เอออะไรอย่างหนังสืออะทำไมก็ถึงให้ทำไมเขาให้
อ๋อคอปเตอร์คอปเตอร์
อ๋อ เคยบอกคอปเตอร์ว่า ผมชอบศึกษาเกี่ยวกับแบบ วัฒนธรรมของมนุษย์ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าหนังสือเล่มเนี้ย น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ข้อคิดของเราเยอะๆมากเลยเซเปียนอะไรเงี้ยแล้วเหมือนคอปเตอร์ก็เรียนคณะทางด้านนี้มาเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าแนะนำหนังสือเล่มนี้มาแล้วผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อคอปเตอร์ก็เลยถือโอกาสซื้อเป็นวันเกิดให้ผมก็เลยเอ้ยขอบคุณมากๆครับ
เป็นมิติใหม่เลยนะซื้อหนังสือให้วันเกิดเนี่ย
ใช่ไม่ไม่คิดว่าจะซื้อให้เหมือนกัน
พี่ยังงงเลย พี่ยังงงเหมือนกันว่า
จริง
ครับ
ซื้อของขวัญวันเกิดเป็นหนังสือ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ได้เปิดอ่านยังหรือว่า
ไม่ต้อง
ไม่ผิดเราไม่ผิดมือมันไปเองเราได้เปิดอ่านยัง
ครับ
ยังหมวกใช้แล้วอ่ะยังหมวกได้ใช้แล้วนะสุยัง
ยังครับยังยัง อะไรนะครับ
ยังยังหมวกเราได้ใส่แล้วเมื่อกี้บอก
ใส่แล้วแต่หนังสือยังไม่ได้อ่านเพราะว่า
แต่เมื่อกี้บอกว่าใส่หมวกอ่านหนังสือด้วย
อ๋อผมแกล้งแกล้งพี่พีเล่น
เขาชอบช็อต feel
แกล้งเล่นๆแกล้งพี่พี
ชอบช็อต feel
แต่จริงๆถูกใจใช่ไหมคะกับหมวก
ถูกใจมากครับผม
เอออย่างวันนี้สนิทกันมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างแล้วแฟนคลับก็รักเรามากขึ้นเรารู้สึกยังไง
อุ้ย
สนิทกันมากขึ้นทุกวัน
ใช่ใช่
อันนี้พูดจาก จริง ๆ เลยพูดจากใจจริง
อืม
ๆ เลยครับ รู้สึกว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะสนิทกันมากขนาดนี้ เพราะว่าไลฟ์สไตล์คนละอย่างกันเลยแต่ว่าตอนนี้ก็สนิทกันมากๆครับ
อืม
อะไรที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์มันมาตรงกันเพราะบางทีมันคนละอย่างเลยอะไรจุดตรงไหน
อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าจากที่ผมรู้สึกก็คือเราอยู่ด้วยกันทุกวันเกือบทุกวันอาทิตย์หนึ่งก็สี่ห้าวันแล้วอะอย่างเงี้ยก็
อืม
พอมันได้ใช้ชีวิตกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันก็
มันก็จูนกันไปเองเหมือนเราคุยกันเยอะขึ้นแล้วพอเรื่องที่เราคุยมันมีมากขึ้นมากกว่าช่วงแรกๆอะครับมันเรามันก็จะมีจังหวะเอ้ยเรื่องนี้ก็ตรงเอ้ยเรื่องนี้เคยเจอมาเหมือนกันเรื่องนี้เคยผ่านมาเหมือนกันแล้วมันก็แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จูนกันเองครับผม ใช่ครับ
อืมหรือว่าพี่ตามใจน้อง
ก็ด้วยด้วยเล็กน้อย
ผมก็ตามใจพี่เหมือนกันอ่า
<laughs> ใช่แต่ว่าเขาก็ตามใจผมเหมือนกัน
ครับ
เออน้องเหมือนอยากต้องเออ
ครับ
<laughs>
ดูดูหน้าดูหน้าน้องเอออ่ะอยากจะขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่ก็ติดตามมาจนจะจบแล้ว
อืม
ขอบคุณมาก ๆ เลย อย่างแรกพูดไปหลายรอบมากว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งไม่คิดว่าจะมีแฟนลาปุยเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอบใจจริง ๆ ครับที่ชอบในผลงานเราชอบในผลงานของนักแสดงชอบในค่ายของพวกเราหรือชอบในกิจกรรมต่างๆที่พวกเราทำก็ขอฝากผลงานของพวกเราต่อไปในอนาคตด้วยแล้วกันครับผมแล้วก็สอง อี พี สุดท้ายนี้นะครับมาเดินทางไปด้วยกันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ใช่ครับก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับสำหรับทุกๆการ support เลยพวกเรามีงานทุกคนก็ไปตะไปหาพวกเรากันไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ผลงานของพวกเราอย่างน้อยได้เป็นเพื่อนยามเหงาตอนที่ฝนตกก็ได้หรือว่าฝนไม่ตกก็ได้ครับอย่างน้อยทำให้ทุกคนได้มีมีสีสันในชีวิตในการที่ฝนตกอย่างน้อยฝนตกในปีนี้คงจะไม่น่าเบื่อเหมือนปีก่อนๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ครับ ใช่
ดีใจที่ทำที่ซีรีส์เราเนี่ยทำให้ทุกๆคนได้มีความสุขขึ้นในช่วงหน้าฝนแล้วก็พวกเราสองคนก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆจนถึงเพื่อนๆในทีมที่เหลือด้วยครับผมเราก็อยากจะผลิตผลงานดีๆออกมายังไงก็ฝากทุกคนสนับสนุนพวกเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณพี่
ครับ
ครับ